ใครที่อยากให้สวนหลังบ้านเขียวขจีพืชผักงอกงามแบบไม่ต้องง้อสารเคมีบ้างครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับเด็ดๆจากภูมิปัญญาชาวบ้านมาฝากกัน บอกเลยว่าจะเปลี่ยนของใกล้ตัวอย่างหน่อกล้วย ให้กลายเป็นปุ๋ยชั้นเทพได้ง่ายๆใน เจ็ด วันเท่านั้นเองครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาคลาสสิกของคนรักต้นไม้เลยใช่ไหมครับ ปลูกอะไรก็โตช้า ดินก็ดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวา พอจะใช้ปุ๋ยเคมีก็แหม่กังวลนะ แต่ถ้าผมบอกว่าทางออกของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในสวนของเราเองล่ะครับ ใช่แล้วครับ มันมีวิธีธรรมชาติที่ work มากจริง ๆ นะ และนี่เลยครับพระเอกของเราในวันนี้ หน่อกล้วยครับผม ที่หลายคนอาจจะมองว่าก็เป็นแค่หน่อกล้วยธรรมดา แต่รู้หรือเปล่าครับว่าในหน่อเล็กๆ นี่แหละ อัดแน่นไปด้วยพลังจากธรรมชาติที่ต้นไม้ต้องการแบบสุดๆเลย ถ้าอธิบายแบบบ้านๆเลยนะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยมันก็คือน้ำหมักที่เราสกัดเอาของดีทั้งหมดจากหน่อกล้วยออกมาครับ ทั้งพวกฮอร์โมนเร่งโตตามธรรมชาติ แล้วก็แก๊งจุลินทรีย์ตัวเก่งที่อาศัยอยู่ตามรากของมันนั่นแหละ โดยมีกากน้ำตาลเป็นเหมือนเครื่องดื่มชูกำลัง ให้เจ้าพวกจุลินทรีย์ทำงานกันแบบเต็ม speed ไปเลย ลองดูนี่สิครับ ในหน่อกล้วยเนี่ยมันเหมือนมีโรงงานผลิตฮอร์โมนพืชไซส์มินิเลยนะ มีครบทั้งฮอร์โมนที่ช่วยเร่งให้แตกยอด แตกใบใหม่ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือมีกองทัพจุลินทรีย์ท้องถิ่นที่ติดมากับดินตรงรากด้วย ซึ่งพวกนี้แหละครับคือทีมช่างชั้นยอดที่จะช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุยและสมบูรณ์ขึ้น ฟังดูดีขนาดนี้หลายคนอาจจะคิดว่าทำยากแน่เลย บอกเลยว่าไม่ครับ เพราะที่น่าทึ่งกว่าคือวิธีทำมันง่ายมากๆ ใช้วัตถุดิบหลักแค่ สอง อย่างเท่านั้นเอง หาไม่ยากเลยครับ และนี่คือทั้งหมดที่ต้องใช้ครับ หน่อกล้วยสดๆ สาม กิโลกรัม กับกากน้ำตาลอีก หนึ่ง กิโลกรัม ใช่ครับ แค่นี้เลย อ๋อ แต่ถ้าใครหากากน้ำตาลไม่ได้จริง ๆ นะครับ ก็พอจะใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้อยู่ครับผม มาถึงเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ตรงนี้ต้องไฮไลท์ไว้เลยนะ ตอนไปขุดหน่อกล้วยเนี่ย ให้เลือกหน่อที่ดูอุบอวบ แข็งแรง สูงประมาณเมตรหนึ่ง แล้วขุดขึ้นมาทั้งเหง้าทั้งรากเลยนะครับ แล้วก็ย้ำดัง ๆ อีกทีว่า ห้ามล้ำดินออกเด็ดขาด เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะขุมทรัพย์จุลินทรีย์ตัวท็อปที่เราต้องการ มันอยู่ในดินที่เกาะตามรากนี่แหละครับ แล้วก็จำอัตราส่วนทองคำนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ หน่อกล้วย สาม ส่วน ต่อกากน้ำตาล หนึ่ง ส่วน ท่องไว้เลยครับ สาม ต่อ หนึ่ง ไม่ว่าจะทำเยอะทำน้อย แค่ยึดสูตรนี้ไว้ รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาเลิศแน่นอน เอาละครับ ของพร้อมสูตรพร้อมก็ได้เวลามาลงมือแปลงร่างหน่อกล้วยธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สุดพรีเมียมกันแล้วครับ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาแค่ เจ็ด วันเท่านั้นเอง มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เริ่มจากสับหน่อกล้วยทั้งหมด ไม่ว่าจะต้น ราก ใบ สับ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 ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี จากนั้นก็เอาทั้งหมดใส่ถังหมัก เทกากน้ำตาลตามลงไป แล้วก็ใช้มือเนี่ยแหละครับ ขยำขยำคลุกคลุกให้มันเข้ากันดี พอเข้ากันแล้วก็กดส่วนผสมให้แน่นๆ ไล่อากาศออกให้หมด สุดท้ายก็ปิดฝาให้สนิทแล้วเอาไปวางไว้ในที่ร่ม แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว ในช่วง เจ็ด วันนี้ก็สบายๆเลยครับ วันแรกเราก็ผสมปิดฝาไป พอเข้าวันที่ สอง วันที่ สาม อาจจะแวะไปเปิดฝาค้นสักหน่อย เพื่อระบายแก๊สที่เกิดขึ้น เพราะว่าจุลินทรีย์เขากำลังทำงานกันอย่างแข็งขันเลยล่ะครับ พอครบ เจ็ด วันปุ๊บ เราก็จะได้หัวเชื้อที่กลิ่นจะออกหอมๆ หวานอมเปรี้ยว ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยครับว่ากองทัพจุลินทรีย์ของเราพร้อมใช้งานแล้ว เอาละพอได้หัวเชื้อสุดเข้มข้นมาอยู่ในมือแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเอาไปใช้ยังไงให้มันปังที่สุดล่ะ มาดูสูตรกันเลยครับ การใช้งานนี่ก็สารพัดประโยชน์มากครับ ถ้าจะใช้บำรุงพืชผักสวนครัวทั่วไป ก็ผสมแค่ สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วเอาไปฉีดพ่นหรือรดที่โคนต้นได้เลย ส่วนถ้าเป็นเกษตรกรที่อยากจะย่อยสลายฟางในนา ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ยังไม่หมดนะครับ ยังเอาไปใช้กำจัดกลิ่นในคอกสัตว์ หรือกองปุ๋ยหมักก็ได้ผลดีเยี่ยม แค่ผสมน้ำแล้วราดลงไป โอ้โห ครอบจักรวาลจริง ๆ เดี๋ยวก่อนครับ ยังไม่จบนะ มีเคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้การทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราคุ้มค่าทุกหยด นั่นก็คือเรื่องของกากที่เหลือจากการหมักเนี่ยแหละครับ อย่าเพิ่งรีบทิ้งนะครับผม ใช่แล้วครับ อย่าเพิ่งทิ้งกากที่เหลือเด็ดขาด เพราะเจ้ากากนี่แหละ คือปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะ เราเอาไปใส่รอบๆโคนต้นไม้ หรือจะเอาไปผสมในดินปลูกก็ได้ เป็นการเพิ่มสารอาหารให้ดินแบบเต็มๆ ส่วนตัวหัวเชื้อที่เป็นน้ำก็แค่กรอกใส่ขวดปิดฝาให้สนิท เก็บในที่ร่ม แค่นี้ก็เก็บไว้ใช้ได้นานหลายเดือนเลยครับ เรียกว่าทำครั้งเดียวเนี่ยใช้กันไปยาวๆ คุ้มสุดๆ เห็นไหมครับว่าจากหน่อกล้วยธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะไม่ได้ให้ค่าอะไรกับมันเลยเนี่ย มันสามารถกลายมาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับการทำสวนที่ยั่งยืนได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการนำภูมิปัญญาดั้งเดิมมาปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ เรื่องจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาเกษตรที่น่าสนใจมากๆของบ้านเราเท่านั้นนะครับ จริง ๆ แล้วยังมีเคล็ดลับเด็ด ๆ อีกเพียบเลย และมีภูมิปัญญาพื้นบ้านเรื่องไหนอีกบ้างที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีก ลองบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ